ไปไปหาน้องเอ้า เข็ม ไปโน่นไปหาน้อง
แม่ในนี้มันหนาวนะ
อ่ะถ่ายถ่ายวิดีโอให้แม่หน่อย เน็ตกางเกงเปียกหมดแล้ว กางเกงเปียกหมดแล้ว อ่ะเข็ม เข็มถือ
มองดูตรงที่มันมีคนเหยียบอะจอร์จเนี่ยจากตรงเนี้ย ไม่ไป เอาจริงวะเหนื่อยเนี่ยขึ้นหลุมอะ
ตกลึกกระเดิม
ตรงหนังอะ
โอ้พี่ที่ดูดิ
หยวกอีกแล้ว
เป็นน้องไม่ต้องลงมาเลยมันลึกมาก
แม่หนูเอาน้ำแข็งออกจากรองเท้าก่อน
อ๋อ อยากถ่ายตอนที่ขับวันนี้กันก็ไม่ได้ถ่าย
เต็มเท้าเลย
นี่ถุงถุงมืออีกข้างอะลูก
ใส่ไม่ได้
เอามือใส่กระเป๋า มือใส่กระเป๋าเสื้อ
แม่คะหนูว่านี่ขอพี่นิดได้ให้ตรงนี้นะ เป็นไงล่ะ
เอามือมุดเข้าไปในกระเป๋าเสื้อเลย สวยมาก โอเค อ่ะ ใส่หมวกกันน็อกลูก ใส่หมวกกันน็อกกัน